สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหาความรู้ฟิสิกส์จากเครื่องเล่น Dream World กันนะคะ ไปดูกันเลย
หลักการของเครื่องเล่นเฮอริเคนนะคะ คือเพนดูลัมหรือลูกดิ่ง มีลักษณะเป็นวัตถุที่ห้อยลงมาและสามารถแกว่งกลับไปกลับมาได้อย่างอิสระ มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินคือคำว่า pendulus แปลว่าการห้อย เมื่อวัตถุที่ถูกห้อยอยู่เคลื่อนย้ายออกจากจุดศูนย์กลางแรงโน้มถ่วง จะดึงวัตถุกลับเข้าสู่จุดศูนย์กลาง โดยแรงเฉื่อยจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่เลยจุดศูนย์กลางทำให้เกิดการแกว่งค่ะ
การแกว่งของไวกิ้งจะเป็นแบบ Simple Harmonic โดยความเร่ง เอ หนึ่ง จะทำให้เกิดแรงเหวี่ยงกดผู้เล่นให้ติดที่นั่ง ส่วนความเร่ง เอ สอง จะเป็นความเร่งที่ทำให้ผู้เล่นรับรู้ถึงการเพิ่ม หรือชะลอความเร็วตัวของเรือในจังหวะที่ลำเรือเมื่อถูกเหวี่ยงไปที่ปลายของการแกว่งทั้งสองด้าน ตรงปลายทั้งสองนี้เอง ผู้เล่นจะรู้สึกถึงความเร่ง เอ สอง อย่างมาก แต่จะรู้สึกแรงเหวี่ยงจาก เอ หนึ่ง น้อย ต่อมาเมื่อลำเรือเคลื่อนที่ออกจากปลายของการแกว่งมาถึงตรงที่ลำเรืออยู่ ด้านล่างสุด ตรงครึ่งทางของการแกว่งในจังหวะนี้ผู้เล่นจะรู้สึกถึงความเร่ง เอ สอง ไม่มากนัก แต่จะรับรู้ถึงความเร็วที่มีค่ามากและจะรู้สึกแรงเหวี่ยงจากความเร่ง เอ หนึ่ง มากด้วย นี่นะคะคือเครื่องเล่นแรปเตอร์ หลักการของการเคลื่อนที่ด้วยการหมุนและวงกลม โดยมีจุดหมุนอยู่ตรงกลาง โดยการหมุนเครื่องเล่นไปตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกา และมีหลักการฟิสิกส์อีกหลักการคือ การเคลื่อนที่ดิ่งขึ้นลงค่ะ
ค่ะชื่อนางสาวณัฐยาแก้วมาเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพัชยาต่างใจเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวหิตยาศรีสุขเลขที่ยี่สิบหกค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจิรสุดาศิริการเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวบุญชิตาบุญเพชรเลขที่สามสิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวศศิกัญญานามวงศาเลขที่ สามสิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอนุธิดาแก้วม่วงเลขที่สามสิบสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพรพนิสุปทุมเลขที่สามสิบหกค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวภัคพิชาสุวไกรเลขที่สี่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ อนุธิดา พหลยศเลขที่ สี่สิบสอง ค่ะ